หวัดดีครับหวัดดีครับ วันนี้มาขึ้น หกเอ้ย ขึ้นเจ็ดสิบนะครับ จริงๆ ไอ้ที่อัดเนี่ย จะเจ็ดสิบสามแล้วนะครับ เลยไม่ได้อัดให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นลายใหม่ละ หลังจากที่ผมขึ้นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามเนี่ย แต่เจ็ดสิบผมยังเป็นเล่นลายนี้อยู่เนาะ อันนี้หลังจากที่ผมคุยงานกับเพื่อนแล้วก็มาเล่นนะครับ มันน่าจะเป็นช่วงวันนั้นวันวันศุกร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออวันนั้นเป็นวันศุกร์พอดีนะครับ ก็วิ่งให้มันตันๆไปตอนนั้น เพราะผมจะไปทำอย่างอื่นแล้วผมจะไปนอนด้วย ผมก็เลยอัพให้มันเจ็ดสิบก่อนก่อนไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ตั้งแต่เจ็ดสิบเอ็ดมั้ง ตั้งแต่เจ็ดสิบเอ็ดผมจะวิ่งลายใหม่ละ ผมจะไม่ใช่วิ่งลายเก่าละ ผมจะไม่ไปวิ่งไอ้สะพานตรงนั้นแหละ ตั้งแต่ขึ้นเจ็ดสิบขึ้นนะ ผมจะไปวิ่งแบบลายเร็วเลยทีนี้ มันจะแบบ มันจะเฟี้ยวละ เออ มันลายมันจะเฟี้ยวละ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ อีก อีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ อีก เอ่อ ยี่สิบสอง เออ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมก็อัพแล้ว เดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะโบสี่ทุ่มนี้เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งให้มันขึ้นเจ็ดสิบสามนะครับ คลิปส่วนคลิปก็น่าจะอัพแบบ อัพค่อยๆอัพทยอยอัพดีกว่า ผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ อัพรวดเดียวแล้ว เออ เดี๋ยวคนดูงงนะครับ อัพ อัพค่อยๆอัพดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ดสิบนะครับ ก็ขึ้นสีน้ำเงินเข้มปะเออ น้ำเงินเข้มประมาณนั้น เฉียวก็รู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ เจ็ดสิบ เฉียวง่ายขึ้นมาก แล้วก็ผมว่าไปลองวิ่งสามสามศูนย์แล้ว แต่ไม่ได้ stream ให้ดูนะครับ เอาว่าเดี๋ยวไว้ขึ้นสัก เจ็ดห้า เจ็ดหก อะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมจะมา stream ให้ดูนะครับ ก็เป็น phase สุดท้ายแล้วนะครับ อีกสิบเวลนะครับ ก็จะครบแล้วนะครับ โปรเจกต์ต่อไปก็จะเป็นวิ่งปลด แล้วก็ทำ เองเจโล นะครับ ที่เหลือก็คอนเทนต์ก็รอดูด้วยกันนะครับ หลังจากนี้นะครับ แต่ใกล้แล้วคาดว่าน่าจะประมาณเดือนหน้าก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ประมาณต้นเดือนหน้านี่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ไม่น่าจะช้าเร็วๆกว่านี้ละ เออ ผมผม manage เวลอะไรแล้วมันก็โอเค มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เจ็ดสิบ นะครับ ก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็จะ เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ วันเดียวเสาร์อาทิตย์ล่อไป เจ็ดสิบสาม เลยนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นลายเดิมก่อนนะ เออ อันนี้จะเป็นลายสุดท้ายแล้วมั้ง ผมไม่แน่ใจว่า เจ็ดสิบเอ็ด อะผมไปวิ่งลายไหนนะครับ แต่ เจ็ดสิบเอ็ด ผมไม่ได้ถ่ายตอนผมอัพขึ้น เจ็ดสิบเอ็ด นะ อันนี้ผมขอโทษเลย ผมอัพตอนผมวิ่งตอน เจ็ดสิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ อันนี้ขอโทษเลยนะครับ ผมลืมจริงๆนะ อันนี้ลืมจริง เป็นคลิปแรกเลยมั้งที่ผมลืมนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็วิ่งกันปกติไม่มีอะไรนะครับ ก็เอาว่า เอาว่าไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ฟังเพลงอะไรไปไปนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เพราะมันก็ไม่มีเรื่องอะไรคุย ก็เดี๋ยวเรื่องลูปเดิมๆนะครับ ส่วน เออ แล้วรอดูกันนะครับว่าวันที่ สิบเก้า เนี้ยเป็นวันหรือวันพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้ผมอัดคลิป อัดเสียงในตอนเวลาที่วันวันที่ สิบแปด สิบแปด นะครับ พรุ่งนี้ประมาณตอนเที่ยงเป็นอัพแพดนะครับ ก็รอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็รอดูนะครับว่าแพทจะมีการเพิ่มลดปรับอะไร หรือมีโหมดใหม่อะไรก็รอดูกันได้นะครับ กับแพท วาเลนไทน์นี้นะครับ เลยไปแล้วด้วยนะครับ เอาว่าเจอกันคลิปขึ้น เจ็ดสิบเอ็ด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฟังเพลงให้สนุกครับผม ไปละ บ๊ายบาย
I get lost sometimes, thinking of your smile. Things were good when you were here, although then I couldn't see. I pushed you away. It's all my fault, I'm all to blame. Things I wish I could have said, things I wish I could have done, but it's too late now. What if I said I fight for you? What if I said I needed you? Would you change your mind? Would you be by my side? What if I said I die for you? Go through hell and back for you. Would you change your mind? Would you be by my side? Would you be by my side?